มื้อนี้นำเสนอเมนูหมกปลาใส่ไข่พี่น้อง นี่คือหมกปลาเด้ หมกปลาดุกใส่ไข่พี่น้อง นี่หน้าตา หืม หมกปลาใส่ไข่พี่น้อง ขั้นตอนแรกครับผมต้องมีปลาก่อนพี่น้องนี่คือปลาดุกเด้ หมกปลาดุกพี่น้องใส่ไข่ นี่ ปลาดุกนาพี่น้อง หืม ปลาขอนปลาขอน ทางนี้พี่น้อง เครื่องเทศครับผมตำหัวจิงไคใบบักกูดพริกหอมตำละเอียด แล้วก็ มีผักชีลาวครับผมผักชีลาวผักอีตู่ ต้นหอมพี่น้องแล้วขาดบ่ได้นี่ไข่พี่น้องนี่ไข่ ไข่สองหน่วย <laughs> นี่ประมาณนี่พี่น้องนี่ ขั้นตอนแรกครับผมเอาเครื่องเทศลงพี่น้องหัวจิงไคนี่แหละที่ตำไว้เครื่องเทศพี่น้อง เอาลงมาคนโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันพี่น้อง เนี่ยใส่น้ำปลาแดกลงไป สองท่อละพี่ <laughs> โอ้สองทัพพีบ่ได้พี่น้องเอา น้ำปลาอีกสอง ทัพพีพี่น้องอืมบ่มีโต๊ะพี่น้องมีแต่ทัพพีขาดบ่ได้ครับผมวัตถุดิบจากธรรมชาติใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายสองทัพพีคือกัน <laughs> คักบ่บัดนี่เกียร์หยิบจักหน่อยสองหยิบ สามหยิบ <laughs> บ่ต้องใส่หลายพี่น้องมันสิเค็ม <laughs> บัดนี้ก็โคเล่โคเล่ครับผมโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน เนี่ยนี่คือโคเล่โคเล่เด้ <laughs> ถ้าเป็นโคเลโคเลเนี่ย ทางบ้านข่อยเอิ้น <laughs> เอานี่ครับผม โคเลโคเลไปพี่น้องพอโคเลแล้วพี่น้องไข่ลงไปพี่น้องตอกไข่ใส่เนี่ย ไข่ใส่เนี่ย แล้วก็โคเลโคเลต่อพี่น้องนี่คือไข่เด้ นี่ โคเลโคเลต่อเนี่ย โคเลแล้วๆพี่น้อง อย่าลืมใส่แท้ๆผักเด้อบัดนี้ฮะเนี่ยผักลงไป เนี่ย ใส่ผักลงไปแล้วก็ โคเลโคเลต่อพี่น้องหรือว่าโคเลโคเลบ้านเขาเจ้านี่ล่ะบ้านข่อยเอิ้นโคเลโคเล เนี่ย โคเลไปโคเลไปพี่น้องให้มันเข้ากันเด้อ พอถ้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ต้องซิมพี่น้อง <laughs> ซิมบ่ได้มันทันได้สุก <laughs> บาดนี้ก็ห่อใส่ตองพี่น้องเนี่ยเอาใบตองเด้อ เนี่ยตักใส่ห่อพอดีกับตองนะพี่น้องอย่าห่อใหญ่กว่าตองมันสิห่อบ่หุ้ม เนี่ย ตักใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ยเอาใส่อีกจักหน่อย <laughs> บัดนี้ก็ห่อพี่น้องบัดนี้นี่วิธีการห่อพี่น้องพับครึ่งหักกันก่อนแล้วก็พับมุมเข้ามาพับมุมเข้ามาย่อใส่กันออดปอดพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ เอาไม้ขัดพี่น้องไม้จิ้มแข้วขัดเรียบร้อยแล้วก็มีดตัดตัดหัวออกรวยเนี่ยงามบ่ พุ่นน่ะ นี่ แล้วก็ห่อไปเรื่อยจนมันสิหมดพุ่นละพี่น้องเนี่ย ห่อต่อไปเนี่ยเบิ่งวิธีห่อพี่น้องเนี่ย เอาส่วน เนี่ยพับครึ่งเอาส่วนซับคัดปั๊บเห็นบ่ เซียนบ่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ล่ะคือห่อหมกปลาดุกใส่ไข่พี่น้อง ฮะ พูดล่ะ อืม เรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้อง ค้างหม้อขึ้นปิดฝาไว้พี่น้อง ท่ากินโลดบัดเนี่ย ตั้งเวลาไว้ ได้พอประมาณเปิดเบิ่ง โอ้ย ยังเขียวอยู่พี่น้อง เอาปิดฝาไว้อีกจักหน่อย พอแต่ได้เวลาแล้วพี่น้องเปิดขึ้นเนี่ย เริ่มอุ้ยหุยแล้วพี่น้องหอมห่วย โอ้ย ผู้ใดบ่แซ่บไปโรงพยาบาลแล้วเด้อบัดนี้ เว้ย กลิ่นหอมคักพี่น้อง หอม เนี่ย เบิ่งหน้าตาออกมาพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเด้ เนี่ย หมกปลาดุกใส่ไข่พี่น้องแขนโจโก้ มากินนำกัน